ทรงคุณธรรม เลิศล้ำการศึกษา ก้าวหน้านำยุค สนุกด้วยการเรียน ปรัชญาประจำโรงเรียน ปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์ โรงเรียนไทรโยคใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ สองเจ็ดเจ็ด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอน สาม ระดับคือ ระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบสอง คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบสี่ คน บริหารงานโดย ผู้อำนวยการธิติรัตน์เดชเจริญพร และรองผู้อำนวยการสันติภาพบัววัฒนา บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม นำความรู้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและชุมชน เน้นครูสู่ผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาตน ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา โครงสร้างการบริหารงาน นางสาวกิ่งการสาลี หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางธิราพรพันธุ์พืช หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวฉลวยสำริดที่สุด หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นายธงชัยบุญธรรม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนไทรโยคใหญ่ เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาท้องถิ่น โดยมีสถาบันอุดมศึกษา เป็นพี่เลี้ยง งบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้โครงการ บูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และความคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียน ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้กระบวนการพี่เลี้ยง ซึ่งทางโรงเรียนมีความสนใจในกิจกรรมการพัฒนาทักษะอาชีพ และการเป็นผู้ประกอบการให้กับนักเรียน โดยจัดแหล่งเรียนรู้ที่บูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ เช่น แหล่งเรียนรู้การปลูกผักไร้ดิน แหล่งเรียนรู้การเพาะเห็ดนางฟ้าภูฏาน แหล่งเรียนรู้การปลูกมะนาว แหล่งเรียนรู้การปลูกผักในตะกร้า แหล่งเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุก และแหล่งเรียนรู้การทำขนมปัง รวมทั้งยังสามารถนำเสนอและให้ความรู้เกี่ยวกับการทำกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชน และผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมโรงเรียนได้ โรงเรียนเข้าร่วมโครงการการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เครือข่าย สี่ จังหวัดกาญจนบุรี กับทางกสศ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ในชื่อโครงการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ สู่บรรยากาศการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาคุณภาพตามเป้าหมาย สาม ด้าน คือ หนึ่ง ด้านคุณภาพครู สู่การพัฒนาครูมืออาชีพ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อให้ครูมีความพร้อมในทุกๆด้าน มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะในการจัดการเรียนรู้ Active Learning มีจิตวิญญาณของความเป็นครู สอง ด้านคุณภาพผู้เรียน มีกระบวนการคิด แก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ บนพื้นฐานความแตกต่าง เพื่อให้เกิดทักษะชีวิต ช่วยให้ดำรงตนในสภาพสังคม และวัฒนธรรมยุคปัจจุบัน สาม ด้านบรรยากาศห้องเรียนคุณภาพ ที่ส่งเสริมความสนใจใคร่รู้ให้แก่ผู้เรียน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning คุณธรรม นำความรู้ สู่วิถีแห่งความพอเพียง โรงเรียนไทรโยคใหญ่ ได้ดำเนินการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี โดยใช้ พี ดี ซี เอ เป็นฐาน ภายใต้หลักการบริหารงานรูปแบบ Love Model เพราะเราเชื่อว่าความรักสามารถส่งเสริมกระบวนการทำงานเป็นทีม และการลงมือปฏิบัติจริง ทำงานในสิ่งที่รัก ซึ่งส่งผลให้คนสำราญงานสำเร็จ โรงเรียนไทรโยคใหญ่ได้ดำเนินการโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุนอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา เพื่อส่งเสริมให้โรงเรียนดำเนินการโครงการอาหารกลางวันอย่างมีประสิทธิภาพ ให้เกิดความยั่งยืน สามารถเป็นต้นแบบ และเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน สร้างความตระหนักของทุกภาคส่วนให้เกิดความร่วมมือในการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ลดภาวะทุพโภชนาการ สร้างความเข้มแข็งระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ในการผลิตพืชผลทางการเกษตร แบบผสมผสาน และเกษตรอินทรีย์ ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เพื่อจำหน่ายให้กับโครงการอาหารกลางวัน ซึ่งส่งผลให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ปลอดสารเคมีตกค้าง โรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า เพื่อคุ้มครองสุขภาพและความปลอดภัยของนักเรียน โดยมีมาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง มีมาตรการคัดกรองวัดไข้และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษา สอง สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย สาม จัดจุดล้างมือและเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ สี่ การรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล ห้า ทำความสะอาดห้องเรียน พื้นผิวสัมผัสร่วม เปิดหน้าต่าง ประตู ระบายอากาศ หก ไม่จัดกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก ผลงานดีเด่นของโรงเรียน หนึ่ง รางวัลต้นแบบอาหารกลางวัน ระดับประเทศ ระดับดีเด่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง โรงเรียนดีไม่มีอบายมุข ปีที่สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม ผู้บริหารสถานศึกษาที่ผลิตนวัตกรรม ด้านการบริหารงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรม เลิฟโมเดล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ ผู้บริหารสถานศึกษาที่ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรม หนึ่งหมื่น คุรุชน คนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงงานเพื่อเชื่อมโยงสู่การสร้างอาชีพ และการมีงานทำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปฉันนั้น แต่ออกดอกคราใดงามเด่น การศึกษาปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม ขอบคุณค่ะ
น้ำไซโยกจะเกิดเกรียงไกล ขจรไปยิ่งใหญ่ชั่วกาล